สวัสดีครับ อยู่กับ Rigger Fishing Shop นะครับ วันนี้มีของมานำเสนอนะครับ เข้าใหม่เลยนะครับ เพิ่งออกจากเตาอุ่นๆนะครับเนี่ย ผมว่าน้าๆหลาย ๆ คนต้องการมันอยู่นะครับ ก็จะเป็นวันนี้จะเป็นคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดของค่าย Attacker นะครับ เป็นรุ่น Z25 นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือเป็น 4 ท่อนนะครับ นี่ มากับเคสอย่างนี้เลยนะครับ เป็นกระบอกใส่คันเป็นเคสแข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสะพายได้นะครับ ปรับระดับสะพายได้นะครับ สะพายอย่างนี้ได้เลยนะฮะ มาดูกันข้างในจะมีอะไรนะครับ เหมาะสำหรับน้าๆที่เดินทางนะครับ สายเดินทางหรือว่าขึ้นเครื่องนะครับ หรือว่าไปแคมปิ้งนะครับ ไว้บนรถอย่างเงี้ยนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ นี่ อันนี้คือท่อนด้ามจับนะครับนะให้ดูนะครับ นี่ซองเขาจะแบ่งช่องให้เลยนะครับ4ช่องนะครับ ตัวนี้สเปคคันเป็น7ฟุต4ท่อนนะครับ weight อยู่ที่ 10 25 นะครับ เป็นขนาดพกพานะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะขึ้นเครื่องนะครับ ขึ้นเครื่องบินนะครับ เก็บไว้ในรถนะครับ ไม่กินพื้นที่แน่นอนนะครับ หรือว่าน้าๆที่อยู่ห้องพักคอนโดอะไรอย่างเงี้ย มีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็สามารถซื้อไปใช้ได้นะครับ นี่มีทั้งหมด 4 ท่อนนะครับ นี่ความยาวถอดแล้วจะอยู่ที่ 50 เซนนะครับ นี่ นะครับ ความยาวรวมเคสแล้วจะอยู่ที่ 50 เซนนะครับนะ นี่สวยงามนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ให้มาเป็น resist ฟูจินะครับนี่ resist เป็นฟูจินะ ดีไซน์สวยงามนะครับ ตรงนี้ด้ามพันลายคอร์สมานะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ weight 10 25 นะครับเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะ ตัวนี้ไกด์จะเป็นฟูจินะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ ความยาว 7 ฟุตนะครับ เหมาะมากนะครับนาๆที่สายเดินทางนะครับ ขึ้นเครื่องบินนะครับ หรือว่าจะไปเกาะนะครับ เดินทางไกลๆนะครับ นี่ต่อเสร็จแล้วโอ้ยยาวมาก 7 ฟุตนะไม่รู้เห็นเปล่านี่ 7 ฟุตนะครับ สวยงามนะครับ ดูข้อต่อนี่สวยงามมากนะครับ นี่ข้อต่อเนียนๆเลยนี่นะครับ ข้อต่อเนียนๆเลยนะครับ ไกด์ให้มาเป็นฟูจินะครับ ตัวนี้นะครับนะท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อไลน์แอด Rigger นะครับ หรือว่า walk in มาหน้าร้านได้นะครับ หรือว่าทักแชทมาในเพจได้นะครับผมนี่คันสี่ท่อนมาแล้ว Z25 นะครับ ปี 2025 นี้นะครับเพิ่งออกมานะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ สนใจทักแชทได้เลยครับ ขอบคุณครับ